ป๊า
ครับ
แม่อยู่ไหนอะ
แม่แอบอยู่ไหนไม่รู้อ่ะไม่ผมเปล่าลองไปดูดู
โอ้ไม่เอา
อ้าวอันนี้ไม่มีแล้วอันนู้นน่ะ
อันนี้นะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดีๆอะไรอ่ะของใครอ่ะ ของใครอ่ะ
ของ ไม่รู้อ่ะ
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะอันเนี้ย
ไม่รู้
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ เดี๋ยวนึง
ค่อยๆแกะค่อยๆแกะมันคืออะไรอ่ะ ปิ้ง คืออะไร ดีๆเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำอะไร
ไว้ถ่ายรูป
โชว์หน่อยนี่ ไม่ใช่ห้ามไว้เล่นเกมถ่ายรูปเอาไว้เรียนออนไลน์ ใจดีๆเอาดีๆเดี๋ยวเอาไปคืนเขานะงั้นอ่ะเอาไว้ทำอะไรบอกมา
เอาไว้เรียนออนไลน์ก็ได้
อะไรนะ
เอาไว้เรียนออนไลน์ไม่ได้ยินเหรอ
เอาไว้เรียนออนไลน์ครับเดี๋ย
เอาไว้เรียนอะไรครับ
แล้วก็เล่นเกมนิดหน่อย <laughs> ใช่ไหมเราเปิดดิจะเปิดดิเป็นรูปของใครดูเปิดดูดิ
ป๊า เปิดโลกตัวเอง
เปิดดูดิเป็นรูปใครว้าว ดีใจไหมดีใจไหม เอาไปทำอะไรนะบอกกันทีเดียว เอาไปทำอะไรนะ
เอา
เอาไปทำอะไร โอ้โหมาถึงก็เล่นเกมเลยเอาไว้เรียนออนไลน์ดิครับ ฮะ
ดูยูทูบดู
เนอะไปถึงก็ดู YouTube เลย